สวัสดีครับทุกคนพบกับ krorika gamenig tv เช่นเคยแล้วแขกรับเชิญพิเศษของเราคือ Mr. Smart Man นะครับ
ครับวันนี้ผม Mr. Smart Man ครับ
วันนี้เราอยู่กับ map Natural ภาคกอกนะ นั่นคือ Natural Farm World เองคือ map กระโดดหัวร้อนเหี้ยเลย
เอาเหี้ยแมวแมวแมวใครวะ
เดี๋ยว ผมขอปรับอันนี้ก่อน เขาตั้งไว้จาก map แล้วแต่กูไม่อยากดูเครดิตเท่าไหร่ว่ากูหัวร้อนกูจะฆ่ามึง
เอาเน่ พิกเซลแมว เป็นวัด
ไปเถอะคุณสมาร์ทเราจะเอาอันไหนเด มันมีดิน ม้า เกาะ รถราง เอาอันไหน
เอารถรางไปก่อนไป
ไปรถราง
รถรางไป
รถรางอะไรวะเนี่ย
มันบอกว่าอะไรวะ
level easy กูไม่เชื่อมึงหรอกกินที โอ้แม่เจ้าสมาร์ทไปเลยก่อนเลย
เออ ไปก่อนเลยฮะ
อ่ะ เอาก่อนเลย
เอา
<laughs> ขึ้นยังไงวะ
ดีนะมันด่าน easy
ดีนะแม่งไม่มีลาวา
ครับรอก่อน
เอามา
อุ้ย
อุ้ยหัวคน อุ้ยหัวคนอ่ะ เรื่อง
ล่วงพร้อมกันพอดีเลยแป๊บเปิดแสงก่อน
เอ้ย แบบพ่อมาเอ้ยบ้านเดินออกหน่อยขึ้นไม่ได้
เออ
เออ ได้ละ
มา
เรเลยมัน เงี้ยว เออล่วงแล้ว
เฮ้ยหัวคน
หัวคนน่ะยาก
อุ้ยสัตว์
หัวคนน่ะยาก
หัวร้อน
เราจะทำให้มันเป็นไม่ใช่หัวคน
หัวคน
เราจะใส่บล็อกไม้แทน
บอกไม้เทน มันจะยากเลยนักหนาวะ
ยากเพราะหัวคนไง แต่ว่ามันแม่งจังไรเอาหัวคนไปวางไว้ เดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยแก่มึงมานี่ กูรู้แม่ก็ทำให้มึงข้ามไม่ได้ มึงคือความหวังของมนุษยชาติไอ้แกะ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะ
เอาเนื้อแกะมากินก่อนไหนมีอะไรกิน
เอาด้วยแกมากินก่อน เดี๋ยวรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
หมันไส้
มันใส่
<laughs> เดี๋ยว
ไปขุดบล็อกอันนี้ดิ
ขุดบล็อกไม้บล็อกไม้ไม้จ๋อ
เกรียนว่ะ
หมันไส้เล่นแบบรอบไปแล้วมันอ่านไม่ได้ท่านผู้ชม ถ้าอ่านได้คือหัวร้อนที่แย่นะ
หัวเราะเหี้ย
ไอแมปเมื่อวันก่อนนี่ทำให้ผมสองคนนี่หัวร้อนกันตามๆกัน ไปมัด
ไป
กูไม่เชื่อนี่ normal ใช่ไอ้เนี่ย
อันนี้เร็วอะไร
แม่งกระโดดไม่ได้ต้องวิ่งวิ่งเดินออกมาก่อนค่อยกระโดด
โอ้ยสัตว์
บอกแล้ว
มันวิ่งไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ห้ามวิ่ง ผ่านไปแล้วมาริโอนะ แม่ง
พ่อ
ข้า
อาจารย์
ข้าหัวร้อน ไหนดูดิอันนี้อะไรเนี่ย วัด
แล้วจะปีนไปไงวะ
มาทำเหี้ยเนี่ยอ๋อมันเป็นสลามเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว มันเป็นสลามเป็นสลาม
อ๋อเป็นสลามเอาอันนี้กบไปเฉยๆนะ
ใครเอามาแปะไว้ กูก็นึกว่าอะไรโอ้ ไอหัวดอก อ๋อแม่งวิ่งไม่ได้กลัว
ที่ด่านนี้มันยาก
ต่อบล็อกแม่งเลย
โทษพวกมึง
เหมือนใส่ไอ้ด่านที่แล้วแม่งมีแต่ลาวาบล็อกไม้ใช้ไม่ได้
โอ้ยเจ็บ
โอ้ย นี่ โอ้โหนะ นี่
เครียด
เฮ้ย เดี๋ยวอ้าวดูไม่ได้คุย
โอ้ยโอ้ย แม่งเอ้ยแม่งโกง
มันใส่ <laughs> มันใส่นะขอเธอได้ดีดีอ๋ออ๋ออ๋อ
กูขอโกงด้วย
อี เราไปคนละฝั่งแล้วก็กูไปฝั่งนู้น
เอาหนึ่งสองแม่เย็ด
โอ้มีข้างบนด้วยนี่หว่า
สัตว์
<laughs> อ๋อโอ้ยกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วทำไง เดี๋ยวขุดบล็อกก่อนขุดบล็อกก่อนเราต้องไปต่อบล็อกตรงนู้น
ข้างบนนั่นน่ะข้างบนเนี่ย
ใช่เราต้องไปต่อข้างบน ไปขโมยบล็อก
เกลียนที่ผายเลยแม่ง
ไอ้แบบที่แล้วมันจังไรมันสร้างเหี้ยยากเลย
เกลียน ยัง
อันนี้ไม่เท่าไหร่ แค่เราจะโปกกระโปกก็กระโดดได้แล้ว ไอ้ที่ปัญหาคือ
โอ้ย What the fuck แมปแม่งยากเลยนักหนา
นั่นสิ
เราแม่งไม่ใช่นักกระโดดซะด้วย
ใช่เดี๋ยวต่อบล็อกตรงนี้ก่อน <laughs> เอ้ยนั่นแหละลูกพ่อ โดดลองโดดดิลองโดด
เฮ้ยทำไมมัน เอา
แล้วค่อยไปต่อใหม่
แล้วเราก็จะต่อยังไงวะ
นี่เดี๋ยวเราดู ระดับขี้โกงอย่างข้อเลย
นี่แม่งมีตรงนี้อีกวะ
เออเนาะ ตรงไหนตรงเนี้ย เราลงมาต่อบล็อกก่อน นี่ง่ายๆ
ง่ายๆ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่งมีอีกว่ะ
แม่งตกโลก เดี๋ยวพอดีเราจะได้เอาไม้เพิ่ม แบบกากๆทำให้ดู
ไปกัน
เดี๋ยวตัดช่วงขี้โกงก่อนนะครับอ้าวต่อเลยผู้ชม ระหว่างนี้ผมมาขโมยมวกคุณสมบัติแมนเขาก็ได้ไปไกลแล้ว
ช่วยข้าด้วย อ้าว
ไม่เป็นไรข้ามีของแถมให้เจ้า นั่นก็คือการโกงนั่นเอง นะต้องต่อนะ นี่ มาเดินถอยหลังดิ เออ แล้วก็บล็อกเดี๋ยวลงมาลงมา
อ๋อรู้แล้วไม่เป็นไรอันนี้กระโดดนะ <laughs> ขอบคุณ เออค่อยง่ายหน่อย easy หน่อย easy เฮ้ยตรงข้างหน้ามีลาวาว่ะ
Easy หรือ normal นะ
มาดูดิ
โอ้ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ไอ้สัตว์แม่งไอ้บอกกูแม่งไอ้วิธีลอง
ไม่ได้ลอง
เดี๋ยวกูมึงไปบล็อกมาจากแมปอื่นก่อน ไหนวะแบบไหนเออนี่
โอ้หัวแม่งโคตรเล็กเลย
<laughs> หัวโคตรเล็กอะ
อุ้ย what the fuck
<laughs> กำลังยุ่งอยู่แป๊บนึง ตัดไม้อยู่ น่าไปละ เราได้ไม้มาเสริมหนึ่งที่เราตายแล้วนะ เราไม่งอเราไม่แคร์
เกรียน
แบบที่แล้วกูเกลียนไม่ได้แบบนี้กูจะเกลียนให้ดู
แบบนี้ แบบที่แล้วไม่เกรียนใช่ไหม
ใช่
ตัดเป็น part ไหมล่ะด่านนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราผ่านได้มา3ด่าน เราก็ทำวันจันทร์ใหม่
โอ้
ยากสัตว์ ด่านเหี้ย
เอาไม้มาดิเอาไม้มา
โอ้ยเหี้ย มึงลองของพี่เหรอจ๊ะ เดี๋ยวมึงเจอเทพเจ้าเซียนไอ้สัตว์เนี่ย
โอ้ย เอา
ข้าคือทรงโกคู
ไม้มาดิ จะได้ปีนง่ายๆหน่อย
เดี๋ยวมาให้
โยนมาเลยโยนมาตรงนี้เลย
โอเค
เห็นไหมโยนมาตรงนี้เลย
ไม้ร่วงมาแล้วตรงนี้ไปเก็บ
ตรง
นะไม้ร่วงแล้ว
ข้าต้องการอีก
ร่วงมาอีกแล้ว ขบวนปีน ต้องลงจากหัวคิปเปอร์
ไม่
อ่ะ
เออไปเถอะไป
กดผ่านผ่าน
<laughs> ฉันเป็น
checkpoint นอนนอนนอน
เฮ้ย checkpoint เรานอนกันเถอะนอน
ยังไม่มืด
ยังไม่มืด
ฮ่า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 โดกดินกันละ
โดดินก่อนละ
น่ะ
โอ้ด่านนี้ลาวาไม่ใช่นี้
เราถึงต้อง checkpoint ไง นอนได้ยังวะยัง
เฮ้ยผีเสื้อ
เสื้อสมุทรข้าจะเป่าปีใส่เจ้า ความจริงมือหนึ่งเดียวเท่านั้นคือความหวังกันล่ะ
อะไรกูก็งงมือเหมือนกัน
นอนเลย
เอา มันเป็นแบบนี้เอามันเป็นแบบนี้วะ
นอน
เออนอนแล้ว
เลเวลเลฟแล้ว โอ้ยสัตว์นอนให้เช้าเอาใครวะไอ้หมา
เอาไหม
นอนให้เช้าเลย
เอา
มืด เราจะมองไม่เห็นตอนคืน นอนในเช้ามา แล้วเรามองไม่เห็นตอนคืนไม่ใช่เหรอ เออ เช้าละ ผิดแมปโทษ
เอาผิดแมป
เฮ้ย เออเอออ่ะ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ
โอ้โหตรงนี้สุดยอดแห่งความยากชิบหายเลย
โคตรยากเลย
เออตาย
ตาย
ตาย
โอ้ยเหี้ย โอ้ยห่วงตาย เอ้ย เอ้ยเออเออเออ
สรุปกูต้องไป
นี่มันไส้ มันใส่ไอ้กูขึ้นก่อน ไปแล้วมาเราได้ของเราต้องการแล้ว มาเลยเลย เอากูไปก่อนก็ได้เออไม่เป็นไรไอ้เหี้ยตก มาจะเสียงมา กูบอกแล้วว่าอย่าเสียง ขึ้นก่อน เอาละเอาดินมาด้วย เราต้องใช้ดิน
สุดยอด
ตายแล้วไปเอาดิน
สุดยอดไปเลย
ตายแล้วก็ไปเอาดินด้วย
โอ้ยฟัก
ไอ้ขุดดินแถวอันนั้น checkpoint ให้หน่อย
คนเดียวเนี่ยแถวอ่ะ
แถว checkpoint อะ ขุดมาให้เยอะเลยเราใช้เยอะ จำไว้เราจะตกตรงลาวาเด็ดขาดงั้นเราจะเริ่มใหม่ไม่ได้
เกรียนว่ะ
อย่างนี้แหละ krorika ก็อย่างนี้แหละนะ
<laughs> ก็ไม่กล้า
โอ้
เออได้14อันแล้วเอาไป
โว้ยเลย <laughs> อยากชิบหายเลย ต่อเลยตรงหัวต่อมาเลยเออ <laughs> นั่นแหละ ผ่านยากเออนั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยมไปไหนต่อวะ
เยี่ยมเยี่ยม
อ๋อต้องไปตรงนี้ต่อต่อให้หน่อยต่อให้หน่อย
ตรงไหนวะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เออได้ได้ได้ อีหลบไปก่อนหลบไปก่อน โอเคไปต่อเลย
นั่นแหละ โอ้
โอ้ย
ยตก
ไม่เป็นไร
ข้อ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ล็อก
มาเร็ว
แอะ
เอา
นี่ ข้าคือเทพเจ้าแห่งความส้นตีนและความเกรียนทั้งปวง
ความเขียน
ข้ามีนามว่า krorika ข้าเกรียนกันล่ะ กูจะได้รู้ว่าข้ามึง ว่ามึงเป็นใคร
โอ้ยร้อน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  โอ้ยเหี้ย
เออ โอ้ยเหี้ยร้อน
เอาขุดดินต่อ
ขุดดินให้หมด
ถ้าด่านมันง่ายกว่านี้ค่อยว่าอย่างเนาะ
ด่านนี้มันต้องใช้ความพยายามเป็นส่วนมาก อ่ะ โอ๊ย ต่อขึ้นไปก่อนเลย
เออแล้วแกขุดมาแล้วกัน
กูทำไปตั้งนานนะ
โอ้ย
อีนั้นไม่ตกตรงลาวา
ไม่ไหวแล้ว
ลมเย็นหน่อยดิ เสียวว่ากูจะ
เอาดินจากนรกแม่งเลย
ขุดได้
โอ้ยชิบหาย
อะข้า อะไรดีวะ
โอ้ยตายห่าโอ้ย
แล้วมันต้องใส่ลาวา ไปขุดดินมาเพิ่มเลย เราต้องใช้มัน ต้องกระโดดไปตรงนู้นจริงเหรอ อาบาลีครับอดีไงล่ะ ไอ้เก๋ กูจะลงตรงนั้นให้ดู <laughs> ปีนมาให้ได้แล้วปะ <laughs> ปีนมาให้ได้เพื่อน
<laughs> เอาทำไมมึงไม่วิ่ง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 ไปเรื่อยๆวะ
วิ่งมาตรงนู้นเลยวิ่งมาตรงนู้นอะตรงกำแพงอะมันต้องวิ่งมาตรงที่มันบอกวิ่งตรงกำแพง มันยาก
เอาตรงไหนวะ
กำแพงนี่ก็ปีนฝั่งนั้นอะเออแหละวิ่งไป
อ้าวชิบหายกูหล่นว่ะ
เอ้ย อีด่านนี้แล้ววะ มันจะจบแล้วมัด แล้วผ่านด่านนี้แล้วก็ จบแน่ๆ
มันจบแน่ๆ อ่า
ลุยเลยมัด เราจะใจในตัวนายเพื่อน
ตรงไหนวะ
กระโดดมา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นแหละที่กูปีนไปเมื่อกี้ โอ้ยทำไมเครื่องนี้มันแหลกอย่างวะ เอาล่ะเดี๋ยวคุณอากาศจะเปิดประตูความชัยชนะให้เราดูนะครับ
ไม่ได้กันเลยกัน ปีนมาได้ไงวะสัตว์กูยังปีนไม่ได้เลย
<laughs> เราเอานี้ออกว่ามันไม่จำเป็นแล้ว <laughs> แล้วเราปีนกำแพงข้า พวกไททันมันจะฆ่าแกให้หมด มันคืออนาคตและความหวัง
ตีกูกระเบอร์
ความสิ้นหวังอะไรกันมันคืออนาคตไงล่ะ